ถ้าหากพูดถึงต้นไม้มงคลแล้วล่ะก็ หลายๆท่านอาจจะมีต้นไม้ที่ชื่นชอบอยู่ในใจอยู่แล้ว แต่ถ้าจะปลูกในบริเวณหน้าบ้านของเราแล้วล่ะก็ เราจะต้องเลือกต้นไม้ที่มีความหมายอันเป็นมงคล และก็ต้องปลูกในตำแหน่งที่เหมาะสมด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องของเราขอนำเสนอ ต้นไม้มงคลที่คนนิยมนำมาปลูกกันนะครับ ซึ่งต้นไม้มงคลเหล่านี้เหมาะแก่การปลูกไว้หน้าบ้านสำหรับคนที่กำลังมองหาต้นไม้จัดสวนหน้าบ้าน มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่ามีต้นไม้มงคลสำหรับปลูกไว้หน้าบ้าน มีต้นอะไรบ้างที่น่าปลูก และปลูกแล้วจะให้โชคลาภหรือเสริมสร้างสิริมงคลกับชีวิตในด้านใดบ้าง และที่สำคัญราคาต้องไม่แพงด้วยนะครับ ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ เอาละเรามารับชมกันเลยนะครับว่ามีต้นไม้มงคลชนิดใดบ้าง ที่เหมาะสำหรับให้เรานำมาปลูกไว้หน้าบ้านของเรากันนะครับ ลำดับ 11 ต้นมะขาม ต้นมะขามนั้นถือเป็นต้นไม้มงคลขนาดใหญ่ที่ให้ร่มเงา และออกผลให้เราได้เก็บกิน หากนำมาปลูกไว้ที่หน้าบ้านแล้วล่ะก็จะทำให้ที่บ้านของเรามีแต่คนเกรงขาม ผู้คนต่างพากันยกย่อง และปกป้องผู้คนในบ้านจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ส่วนการขยายพันธุ์ก็ทำการขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดหรือตอนกิ่ง การดูแลก็ไม่ยาก และที่สำคัญต้นมะขามชอบแดดจัดอีกด้วย ลำดับ 10 ต้นโป๊ยเซียน โป๊ยเซียนนั้นคนไทยโบราณเชื่อกันว่า เป็นต้นไม้แห่งเทพที่ช่วยคุ้มครองคนในบ้าน ให้อยู่เย็นเป็นสุข หากบ้านไหนที่นำมาปลูกก็จะมีแต่ความมั่งคั่ง และถ้าต้นโป๊ยเซียนออกดอก8ดอกขึ้นไป ก็หมายความว่าจะมีเงินทองไหลมาเทมา มีใช้ไม่ขาดมือ ส่วนการขยายพันธุ์โดยการปักชำกิ่ง ตอนกิ่งและเพาะเมล็ด ลงในดินร่วนซุย ที่ระบายน้ำได้ดี ควรรดน้ำเพียงสัปดาห์ละ1ครั้ง และวางอยู่ในที่ที่มีแดดรำไรเท่านั้น ลำดับ 9 ต้นชวนชม ชวนชมเป็นต้นไม้มงคลที่ปลูกไว้หน้าบ้าน แล้วจะทำให้คนในบ้านเป็นที่นิยมชมชอบ มีเสน่ห์ดึงดูดจากคนรอบข้าง และยังถือว่าเป็นต้นไม้ที่เป็นสิริมงคลอีกด้วย ส่วนวิธีการปลูกให้ปลูกด้วยการนำหัวมาฝังลงในดิน และกลบด้วยกากมะพร้าว รดน้ำแค่สัปดาห์ละ2ครั้ง ให้น้ำหมักเพื่อเร่งรากและให้ดอกดอกไวๆ ถือเป็นต้นไม้มงคลที่คนไทยนิยมนำมาปลูกไว้หน้าบ้านกันอีกชนิดหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับต้นชวนชม ลำดับที่ 8 ต้นจำปี ต้นจำปีนั้นเป็นอีกหนึ่งต้นไม้มงคลสำหรับปลูกหน้าบ้านที่คนนิยมปลูกมากที่สุด ซึ่งจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการงานทำให้มีความเจริญก้าวหน้าและเติบโตในหน้าที่การงาน ลักษณะเป็นต้นไม้ยืนต้นอายุประมาณ 10-15 ปี โคนใบมนรี ปลายใบเรียวแหลม สีเขียวเข้ม มีดอกสีขาวหรือเหลืองอ่อน และส่งกลิ่นหอมช่วงเย็นไปจนถึงรุ่งเช้า ส่วนใหญ่จะขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่ง ควรปลูกด้วยดินร่วน หรือดินผสมใบก้ามปู ในบริเวณที่มีแสงแดด ดูแล โดยการหมั่นรดน้ำทุกวัน โดยเฉพาะหน้าร้อน ควรรดทั้งเช้าและเย็น ให้ดินแต่ไม่แฉะ หรือมีน้ำขังมากเกินไป ลำดับ 7 ต้นเข็ม ต้นเข็มนั้นเป็นอีกหนึ่งต้นไม้มงคลชื่อดัง ที่เรารู้จักกันดีว่าเป็นสัญลักษณ์ของการไหว้ครู นั่นก็คือต้นเข็มหรือดอกเข็ม หากนำมาปลูกไว้ที่หน้าบ้าน ก็จะทำให้คนในบ้านมีปัญญาหลักแหลม รอบรู้ เฉลียวฉลาด และมีไหวพริบที่ดี ปลูกด้วยการเพาะเมล็ดและปักชำ ลงในดินร่วนหรือดินเหนียวปนทราย ต้องการน้ำปานกลาง และชอบแสงแดดมากๆ ถือเป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่คนไทยนิยมนำมาปลูกกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับต้นเข็ม ลำดับ 6 ไผ่สีสุก ไผ่สีสุกนั้นหากบ้านไหนนำไผ่สีสุกมาปลูกไว้ที่หน้าบ้าน จะช่วยให้คนในบ้านมั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทอง และประสบความสำเร็จกันทั่วหน้า และถ้าจะให้ดี แนะนำให้ปลูกในวันเสาร์ด้วยการปักชำลงในดินที่อุดมสมบูรณ์ มีการระบายน้ำได้ดี ดูแลรักษาโดยการใส่ปุ๋ยคอก และคอยกำจัดศัตรูพืชอยู่ตลอดเวลา ถือเป็นต้นไม้ยอดฮิตที่คนเรานำมาปลูกกันเป็นอย่างมากในปัจจุบัน ลำดับที่ 5 ต้นราชพฤกษ์หรือต้นคูณ ต้นราชพฤกษ์หรือต้นคูณนั้น หากนำมาปลูกไว้หน้าบ้าน ก็จะนำแต่ความเป็นสิริมงคลมาให้กับคนในบ้าน อีกทั้งยังส่งเสริมให้มีชีวิตที่ดีขึ้นกันทั่วหน้า และความเจริญรุ่งเรืองเป็นทวีคูณ เสริมบารมี เสริมเกียรติยศ และชื่อเสียงอีกด้วย ส่วนการปลูกนั้น นิยมในการใช้เมล็ดในการเพาะปลูก และจะเป็นวิธีง่ายที่สุด ให้เลือกเมล็ดจากฝักแก่ๆมาปลูกจะได้ผลดี ชอบน้ำน้อย และชอบแดดจัด ถือเป็นต้นไม้ยอดนิยมที่คนเรานำมาปลูกเป็นอย่างมากในปัจจุบัน ลำดับที่ 4 ต้นทับทิม ต้นทับทิมเป็นต้นไม้ที่สื่อถึงการเกิดของชีวิตและความอุดมสมบูรณ์ ทับทิมจึงนิยมนำมาปลูกไว้หน้าบ้าน เพื่อป้องกันอันตรายจากสิ่งชั่วร้ายที่จะเข้ามาภายในบ้าน และยังมีการนำใบต้นทับทิมมาพรมน้ำมนต์ให้แก่คนในบ้าน หลังจากกลับเดินทางไกลและการไปร่วมพิธีงานศพ ทั้งนี้ยังมีการนำไปใช้ประกอบพิธีต่างๆ เพื่อเกิดความเป็นสิริมงคล ทับทิมนิยมปลูกโดยการเพาะต้นกล้าจากเมล็ด ชอบน้ำปานกลาง รดน้ำเพียงสัปดาห์ละ3 ครั้งก็พอ และให้ปุ๋ยปีละ2 ครั้ง นิยมมาปลูกไว้เป็นคู่ทางเข้าบริเวณหน้าบ้านเป็นสำคัญ ลำดับที่ 3 ต้นกล้วย กล้วยนอกจากประโยชน์ของต้นกล้วยจะมีมากมายแล้ว ยังสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้แทบทุกส่วนเลยทีเดียว การนำต้นกล้วยมาปลูกไว้ที่หน้าบ้าน ยังจะช่วยทำให้ชีวิตเราราบรื่นในทุกๆด้านอีกด้วย รวมไปถึงเรื่องของการงาน หากเราคิดหวังสิ่งใดเอาไว้ ก็จะได้สมความตั้งใจ สำหรับการขยายพันธุ์นั้น สามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยการแยกหน่อ และนำเง่ามาปลูกใหม่ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับคนทั่วไป การดูแลก็ง่าย แต่ที่สำคัญอย่าปล่อยให้ขาดน้ำโดยเด็ดขาด ซึ่งถือว่าเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่คนนำมาปลูกไว้ที่หน้าบ้านเป็นอย่างมากในปัจจุบัน ลำดับที่ 2 ต้นมะม่วง มะม่วงต้นไม้มงคลที่คนไทยโบราณส่วนใหญ่ นิยมนำมาปลูกไว้ที่หน้าบ้าน เพื่อป้องกันและขับไล่อันตรายจากสิ่งไม่ดีให้ออกไป ทั้งยังเชื่อว่าต้นมะม่วงจะช่วยส่งเสริมให้ฐานะของคนในบ้านเจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา ส่วนการขยายพันธุ์นั้นสามารถขยายพันธุ์ได้โดยการเพาะเมล็ดและตอนกิ่ง เป็นไม้ที่ชอบแดดและเจริญเติบโตได้ดีในช่วงหน้าฝน ลำดับที่ 1 ต้นมะยม มะยม บ้านไหนที่ปลูกมะยมไว้หน้าบ้าน จะทำให้มีแต่คนนิยมชมชอบ มีเมตตามหานิยม และเสริมสร้างเสน่ห์ ให้มีแต่คนยกย่อง อีกทั้งยังช่วยป้องกันภูตผีปีศาจและสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาในบ้านอีกด้วย ในพิธีสำคัญสำคัญก็จะนำกิ่งมะยมมาใช้เพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนการขยายพันธุ์นั้นสามารถขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดลงในดินร่วนซุยหรือจะตอนกิ่ง นอกจากนี้มะยมเป็นพืชที่ชอบอยู่กลางแจ้ง การดูแลรักษาง่าย และไม่มีเรื่องศัตรูพืชให้กวนใจอีกด้วย และนี่ก็คือ 11 ต้นไม้มงคลสำหรับปลูกหน้าบ้าน และต้นไม้จัดสวนหน้าบ้านเหล่านี้ ที่ควรปลูกไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลกันนะครับ หากท่านกำลังหาต้นไม้จัดสวนอยู่พอดี ต้นไม้มงคลสำหรับปลูกหน้าบ้านเหล่านี้ ก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีไม่น้อยเลยทีเดียว แล้วบ้านทุกท่านล่ะครับ ปลูกต้นไม้อะไรไว้ที่หน้าบ้านกันบ้าง คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ